ครับผมผมเจอแล้วล่ะ
ครับ
มองตั้งแต่เมื่อเช้า
ทำไมพี่
พอเห็นปุ๊บเสร็จกูแน่ตอนเที่ยง
ครับ
อ่ะพี่สราวุธพี่อ้วนพี่อ้วน
ใครครับผม
พี่อ้วน อยู่ไหน
โอ้โหมึงยังหาอยู่อีก
เออ
ออกไปข้างนอกเลยไม่ต้อง
ครับพี่
ครับ
ขอเชิญ
ครับผม
หาตัวมานาน
หาตัวมานาน โอ้โห
ไม่ต้องถือ
วันนี้
ครับไม่ต้องถือ
ไม่ทราบว่ามากันกี่ท่านครับผม
นะฮะ
กี่ท่านครับพี่ครับ
มา
พี่คุยกับผมได้เหรอพี่คุยกับผมได้พี่ผมพูดภาษาไทยรู้เรื่อง อ่า เสียงปรบมือเลยครับผม สวัสดีครับผมพี่ครับ อ่าเชิญครับผม
มาแล้ว
ชกกันแน่ครับผมไม้ไทสัน
เออ เอ้ยยืนห่างๆกันหน่อย
อ่า
เวทีก็พัง ห่างๆกันนิด
พี่มาตรงกลาง
นี่
แม้พี่อยู่ตรงกลางทำผมดีเลย
จริงเหรอ
อะไรนะครับ
โอ้
โอ้โห รบกวนนิดนึงพี่ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วการอยู่ในที่สาธารณชนพี่ต้องแต่งตัวเรียบร้อย แต่งเรียบร้อยเจ๊
อ่ะอ่ะแต่งตัวพี่หน่อย ไหวไหม โอ้โห ไม่ใช่เด็กนักเรียนที่เราไปเล่นกันนะนะ
เอามาน้อยเหมือนกันนะพี่ ตอนรู้เลย ไม่งั้น ห้าร้อย ห้าร้อย อ่ะกันเอง
เอาแล้วนะครับเฮ้ยเอานะ
ผม มีกิจกรรมให้พี่ทำ
ครับ
นะครับเรามาเนี่ยเราเหมือนมาต่างถิ่นต่างเรากัน เราเนี่ยมาถึงเรามาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับเวลาที่เขาเดือดร้อน อยากจะให้ทำอะไรพี่ต้องทำได้
ใช่
นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ผัดวะ
มีคณะเลยดิ แหมมาอยู่ไฮเวย์โจ๊กเลยไหม ทีมงานผมนะครับผม
เป็นไง
เดือนนี้เดือนอะไร เดือนมีนา
ครับ
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา ว่างครับ
ครับ
สิงหากันยาพฤศจิกาธันวาลามไปถึงปีหน้า รับจ้างตัดก็อยู่เมืองกาญ
แล้วมึงจะบอกว่าทำไม
ก็กูไม่มีงานไง
อ๋อ
อะไรนะครับ
ไม่บอกครับ
รุ่นผมแล้วครับผม
ไอ้นี่เป็นคนยิง
ผมโบกอย่างเดียว
ไอ้ไอ้ไอ้ทะลึ่ง
ผมผมไม่เคยใช้มือโบกพี่ บังเอิญกับผมมันใหญ่พอ
อ๋อ เอาเอาพี่ขึ้นมา เอาเอาเดี๋ยวสักนิดหนึ่ง
นิดนึงนะพี่นะ
ครับผมนิดเดียว อะดูครับดูตัวอย่าง
กิ้งก่า พี่ทำได้นะฮะ
ทำได้
ผมมีรางวัลให้พี่มีรางวัลสมน้ำหน้าคุณให้
สมน้ำนาคุณ
สมนาคุณ
อ่าฮะ
เป็นเหรียญ หลวงปู่เนรคำ
อ่าฮะ